สวัสดีครับ ไลฟ์นี้ สิบ นาทีพอ ep ที่ สามสิบหก แล้วครับ ผมขออนุญาตแชร์ไลฟ์แป๊บหนึ่งนะครับ มาดึกเลยห้าทุ่มกว่า เพิ่ง เพิ่งดูหนังดูหนังกับคุณแม่เสร็จนะครับ แล้วก็ เลยได้มีโอกาสมาไลฟ์ เสียงดังฟังชัดกันไหมครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะครับ ไลฟ์นี้ สิบ นาทีพอนะครับ จะเป็นไลฟ์ที่พูดถึงเรื่องของการเอา ข้อคิดที่ได้จากการอ่านหนังสือนะครับ ผมเป็นคนที่ เริ่มต้นฝึกนิสัยการอ่านไม่นานมานี้นะครับ โอ้ ขอบคุณน้องแนนครับ แล้วก็รู้สึกว่าการอ่านหนังสือเนี่ยช่วยให้ผมเองเรียนรู้อะไรหลายๆอย่างเพิ่มเติมขึ้นนะครับ ก็เลยรู้สึกว่า อยากกระนั้นเลย อ่านแล้วก็เอาเรื่องราวจากการอ่านมาแบ่งปันเพื่อนๆในนี้ดีกว่าใน TikTok นะครับ แล้วเขาก็บอกว่าการการที่เราจะสร้าง Personal Brand ของเรา การสร้างตัวตนของเราบนแพลตฟอร์ม TikTok เนี่ยควรจะไลฟ์ทุกวัน นะครับ ทีนี้ สวัสดีครับน้องจูโด สวัสดีครับ ทีนี้ จะไลฟ์ทุกวันเนี่ยก็ต้องมานั่งคิดอีกว่าจะพูดคอนเทนต์อะไรดี จะพูดเรื่องอะไรดีอะไรอย่างเงี้ย อยากกันนั้นเลย ไหนๆเราก็ทำเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับ เราก็ฝึกนิสัยการอ่านอยู่แล้ว ฉะนั้น เอาสิ่งที่เราได้จากการอ่านมาเล่าดีกว่านะครับ มามาเล่ามาแบ่งปันดีกว่า เผื่อมันจะเป็นประโยชน์กับคนอื่นบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ หรือ เอ่อเผื่อเพื่อนๆมีอะไรที่จะแนะนำอะไรอย่างเงี้ย เผื่อได้อ่านหนังสือเล่มเดียวกัน หรือ เคยอ่านอะไรที่มันคล้ายกันที่มันพอจะประยุกต์เข้ากันได้อะไรประมาณเนี้ยโอ้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอเค เสียงมันเบาไปไหม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ผมได้ยินไม่ชัด โอเค นะครับ ก็ ก็เลยรู้สึกว่า เออ เราทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องนี้ดีกว่านะครับ น้องจูโดสบายดีไหมครับ ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย เลยน่าจะหนาวมากเลยเนาะ ช่วงนี้นะครับ ขนาดกรุงเทพก็ยังอากาศก็ยังถือว่าค่อนข้างจะเย็นนะครับ <laughs> สบายดีครับโอเค วันก่อนยังคิดถึงอยู่ว่าเออทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องการกินกาแฟโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ย จะทำให้จูโดโกรธปะวะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย ยังนั่งนึกอยู่ ไม่หรอกนะจูโดคงเข้าใจ <laughs> เพราะเราก็ไม่ได้เลยสิบสององศาโอ้ โอเคครับ เพราะว่าเนาะของจูโดมันก็เป็นเครื่องเครื่องขายนะมันคงไม่ได้เกี่ยวกันเท่าไหร่ <laughs> ถ้าถ้าทำให้ถ้าทำให้ กระทบอะไรขออภัยด้วยเป็นอย่างสูงนะครับไม่ได้ไม่ได้มีเจตนาเนาะครับ พอดีมีน้องคนหนึ่งเขาถามมาเรื่องนี้ <laughs> เข้าใจครับขอบคุณครับ พอดีมีน้องคนหนึ่งเขาถามเรื่องนี้มาเรื่องกาแฟก็เลยเออตอบเข้าไปพอทำคอนเทนต์ฟังไปฟังมาเอ๊จูโดมันจะเข้าใจเราไหมนะ <laughs> ขอบคุณนะครับที่เข้าใจโอเค อ่ะ อย่างนั้นไลฟ์นี้สิบนาทีนะครับขออนุญาตเริ่มเลยละกันนะ โอเคสิบนาทีครับ ก็ยังคงอยู่กับหนังสือเรื่องของ Why We Buy นะครับศาสตร์แห่งการช้อปปิ้งนะครับเขียนโดยคุณปาโก้ อันเดอร์ฮิลนะครับบทนี้เป็นบทที่สิบสองละนะครับเขาบอกว่า เขาใช้ชื่อบทว่านักช้อปปิ้งผู้อ่อนไหวนะครับนักช้อปปิ้งผู้อ่อนไหวก็ หลักๆเลยเนี่ยสิ่งที่มันดำเนินมาก็คือเขาพูดถึงสิ่งที่นักช้อปปิ้งชอบแล้วมักจะเป็นเรื่องของการตัดสินใจนะครับโดยที่สิ่งหนึ่งที่มีผลต่อการตัดสินใจของนักช้อปปิ้งก็คือเรื่องของการสัมผัสนะครับคำว่าการสัมผัสเนี่ย จริงๆมันรวมไปถึง ประสาทสัมผัสทั้งห้าของเราเลยนะทั้งการจับต้องการลิ้มรสการได้กลิ่นการได้ยินการอะไรอีกอะ การอ่านอะไรประมาณนี้การมองเห็นอะไรประมาณนี้นะครับฉะนั้น เขาบอกว่า ในอดีตเนี่ย ตอนที่มันเป็นนึกถึงประเทศไทยก็ได้ตอนที่มันเป็นยุค ที่มันยังเป็นฟรีทีวีอย่างเดียวยังไม่มีสื่อออนไลน์มากมายขนาดนี้เนี่ย สิ่งที่มีอิทธิพลแล้วก็มีบทบาทมากๆเลยกับเราก็คือเรื่องของโฆษณานะครับโดยเฉพาะโฆษณาทางทีวีเนี่ย คือสินค้าเจ้าใหญ่ๆเนี่ยเขามีทุนหนาเขาก็สามารถทำโฆษณางบโฆษณาเป็นหลายๆสิบล้านได้นะครับแล้วเขาก็สามารถยิง ad ยิงโฆษณาให้เราชม ช่วง prime time ช่วงหลังละครช่วงหลังข่าวอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับฉะนั้น ไอ้สิ่งนี้มันโดยโดยรู้สึกตัวหรือไม่ก็ตามมันฝังอยู่ในใจเรานะครับจิตจิตวิทยาของตัวเราเราก็เชื่อมั่นในสินค้าเหล่านั้นที่เราเห็นในโฆษณานะครับฉะนั้น เวลาเราจะไปซื้อเนี่ยมันจะเกิดจากการกระตุ้นจากการที่เราเห็นโฆษณานั่นแหละนะครับเราถึงอยากได้ของชิ้นนั้นแล้วเราก็เดินทางไปที่ตามห้างสรรพสินค้าเพื่อไปซื้อนะครับ บางทีตัดสินใจไปตั้งแต่บ้านเลยแหละเพื่อจะซื้อนะครับเขาเรียกว่าการซื้อแบบนี้เขาเรียกว่าการซื้อแบบมีการวางแผน นะครับแต่ในปัจจุบันเนี่ยโลกมันเปลี่ยนไปนะครับ โทรทัศน์มีบทบาทกับเราน้อยลงนะครับวัยรุ่นสมัยนี้แทบไม่เปิดโทรทัศน์ดูกันเลยนะครับก็จะดูจากในเนี่ยหน้าจอโทรศัพท์มือถือหน้าจอแพดอะไรประมาณนั้นนะครับโดยเฉพาะสื่อออนไลน์อย่างเงี้ยอย่างแพลตฟอร์ม TikTok อย่างเงี้ยก็จะมีเราจะเห็นโฆษณา มีทั้งการรีวิวมีทั้ง ภาพยนตร์โฆษณามีทั้ง insert มีทั้งเยอะแยะไปหมดเลยฉะนั้น เขาก็บอกว่า ปัจจุบันเนี่ยโฆษณาเหล่านี้มีบทบาทน้อยลงกับการตัดสินใจของเรานะครับฉะนั้นสิ่งที่เราตัดสินใจซื้อเนี่ยมักจะเป็น ที่หน้างานนะครับ เป็นการตัดสินใจซื้อโดยไม่ได้วางแผนล่วงหน้าอย่างเช่นเราไปเดินปุ๊บแล้วเราก็เห็น อาจจะเป็นเห็นป้ายประกาศป้ายลดราคาหรือมี คนที่กำลังพูดเชียร์อยู่หรืออะไรแบบนี้หรือ อะไรก็ตามน่ะข้อมูลอะไรก็สักอย่างหนึ่งน่ะซึ่งไอ้สิ่งเหล่านี้แหละนะครับมันคือการสร้างการสัมผัสให้เกิดขึ้นนะครับฉะนั้นถ้าเราสามารถ ทำอย่างไรก็ได้ให้การสัมผัสเกิดขึ้นระหว่าง นักช้อปปิ้งกับสินค้าของเราได้มากเท่าไหร่นะยิ่งทำให้โอกาสที่เขาจะตัดสินใจซื้อสินค้าชิ้นนั้นยิ่งมีสูงขึ้นมากเท่านั้นนะครับเราจึงเห็นในซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยมีให้ชิม บางอย่างที่เป็นสินค้าออกใหม่นะครับขนมปังออกใหม่ หรือผลไม้ มาใหม่ในฤดูกาลสตรอเบอรี่เราเห็นบางคนเอาสตรอเบอรี่หั่นเป็นชิ้นเล็กๆให้ชิมอะไรประมาณนี้นะครับ เเห็นอะไรเดีย เห็นเครื่องดื่มออกใหม่ให้ชิมนะครับก็คือเป็นการให้เขาได้มีโอกาสได้สัมผัส สัมผัสนะครับพอเขามีโอกาสสัมผัสปุ๊บนี่แหละสิ่งนี้แหละมันจะสร้างประสบการณ์หรือสร้างการตัดสินใจที่ดีนะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเปอร์เซ็นต์ของการตัดสินใจซื้อมันจะเกิดขึ้นจากการที่นักช้อปปิ้งได้มีโอกาสลองสัมผัสนะครับลองนึกถึง สินค้าใหม่ๆ เอายกตัวอย่างแชมพูสระผมใหม่ๆนะครับออกมาใหม่เลยยี่ห้อใหม่เลยนะครับแต่ไม่อนุญาตให้เปิดดม นะครับไม่ไม่ต้องถึงกับสัมผัสมือหรอกแค่เปิดดมกลิ่นเนี่ยถ้าไม่อนุญาตปุ๊บเนี่ยยากมากเลยที่แชมพูขวดนั้นจะขายได้หรือยี่ห้อนั้นจะขายได้จริงไหมครับเนาะฉะนั้น อะไรก็ตามเนี่ย ถ้าเป็นสินค้าใหม่ยิ่งต้องมีการกระตุ้นให้เกิดการสัมผัสหรือมีการ มีขวดทดลองมี tester มีโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยให้เขาได้ลองใช้นะครับฉะนั้นอันนี้คือความจำเป็นของการสัมผัสนะครับเพราะฉะนั้น ถ้านักท่องเที่ยวเอ้ยไม่ใช่นักช้อปปิ้ง <laughs> ผมชอบเรียกเป็นนักท่องเที่ยวเลยนักช้อปปิ้งนะครับไป ช้อปปิ้งนะครับแล้วเขามีโอกาสได้สัมผัสกับ สิ่งต่างๆมากขึ้นเขาจะมีประสบการณ์ที่ดีมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะนะครับผู้เขียนบอกว่า โดยเฉพาะเรื่องของกลิ่นนะครับกลิ่นเนี่ยเขาบอกว่าเป็น กลิ่นเนี่ยจะมีพื้นที่พิเศษในสมองของเราซึ่งการสัมผัสอย่างอื่นเนี่ย ไม่มากเท่ากลิ่นนะครับสังเกตดูว่าบางครั้งเนี่ย เราได้กลิ่นบางอย่างที่เราคุ้นเคยกลิ่นอาหารบางอย่างที่เราคุ้นเคยเนี่ยเราจะรู้สึก ย้อนอดีตไปได้ นึกถึงกลิ่นกับข้าวสมัยคุณแม่ทำนึกถึงกลิ่น กลิ่นผ้าเช็ดตัวสมัยที่เราอยู่บ้านเก่า อะไรพวกนี้แหละมันจะเป็นกลิ่นเนี่ยเขาบอกว่ามันจะมีพื้นที่ความทรงจำพิเศษในสมองนะครับฉะนั้นถ้าเราสามารถเชื่อมโยง กลิ่น ดึงความทรงจำนั้นแล้วเชื่อมโยงประสบการณ์นั้นกับสินค้าของเราได้เนี่ยมันจะยิ่งทำให้ยอดขายนั้นน่ะเติบโตอย่างน่าอัศจรรย์ใจนะครับเขาก็ยกตัวอย่าง ร้านไวน์นะครับร้านขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในต่างประเทศนะครับเขาก็บอกว่าเขาจัดเป็นจัดเป็นมุมเลยและในมุมมุมนั้นเนี่ยมันก็จะมีกลิ่นเฉพาะของมันไปนะครับวิสกี้กลิ่นหนึ่งไวน์กลิ่นหนึ่งโน่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้นะฉะนั้นสิ่งที่เขาทำเนี่ยก็คือเขาสร้าง การเชื่อมโยงนะครับของประสาทสัมผัสด้านกลิ่นของเรากับสินค้าตัวนั้นนะครับฉะนั้นยิ่งถ้าถ้า นักช้อปปิ้งคนนั้นได้เคยทดลองได้เคยมีโอกาสสัมผัสสินค้าชิ้นนั้นแล้วจำ memory สวัสดีครับน้องเก๋สวัสดีครับน้องซุสโรตีนะครับโอเค แล้วนึกออกว่ากลิ่นนั้น โยงกับสินค้าตัวนี้มันจะยิ่งทำให้เขาตัดสินใจซื้อได้ง่ายขึ้นนะครับเราจึงเห็นซูเปอร์มาร์เก็ตหรือร้านขายขนมปังนะมักจะ ทำให้กลิ่นมัน อบอวลอยู่แถวแถวบริเวณนั้นร้านกาแฟที่เราเดินผ่านปุ๊บเราจะได้กลิ่นกาแฟ หอมฉุยเลยอะไรประมาณนี้นะเราก็ดึงเขาอัตโนมัติเลยเข้าไปหาเขานะร้านขนมปังเห็นบ่อยนะครับในบ้านเราก็เห็นบ่อยตามซูเปอร์มาร์เก็ตก็จะมีมุมที่เป็นขนมปังแล้วเขาก็ตั้งใจอบขนมปังให้มันมีกลิ่นออกมาด้วยแหละนะครับเขาก็บอกว่าสิ่งนี้มันก็ทำให้ทำให้ดึงดูดนักช้อปปิ้งได้นะครับแต่ข้อควรระวังก็คือ กลิ่นเนี่ยมันจะมีกลิ่นบางกลิ่นที่มันก็มีคนชอบแล้วบางคนก็ไม่ชอบฉะนั้น ก็ต้องระวังอย่าให้มันมากเกินไปนะครับ ถ้า ถ้ามันเป็นกลิ่นแบบ เขาเรียกอะไรดีล่ะสามัญทั่วๆไป common มาก basic มากๆอะไรอย่างเงี้ยก็เขาก็อาจจะชอบนะครับแต่ถ้ามันเป็นกลิ่นเฉพาะมากๆอย่างสมมุติว่ากลิ่นทุเรียนอย่างเงี้ยมันก็คงมีทั้งคนชอบและคนไม่ชอบนึกออกไหมครับฉะนั้นก็ระวังอย่า อย่าคิดว่าทุกกลิ่นคนจะชอบนะครับฉะนั้นบางกลิ่นเท่านั้นเองที่จะคนชอบฉะนั้นถ้ามันเป็นกลิ่นเฉพาะมากๆอย่างกลิ่นทุเรียนเนี่ยก็อาจจะเบาๆพอไม่ต้องเยอะอะไรอย่างนี้นะ ก็ หลักๆก็คงเป็นอย่างนี้ฉะนั้นทริคที่เขาจะให้ก็คือ ผู้เขียนแนะนำว่าครับลองสังเกตดูว่าสินค้าของเราเนี่ย ในชั้นเนี่ยมี อันไหนที่เราอยากจะโปรโมทอยากจะให้ลูกค้าได้ได้ซื้อพยายามให้สินค้าชิ้นนั้นเกิดการสัมผัสให้มากที่สุดนะครับได้ลองใช้ได้ลองจับนะเพราะบอกผ้าขนหนูอย่างเงี้ยนะครับเขาทำงานวิจัยมาอันนี้ผมชอบเขาทำงานวิจัยมาบอกว่าผ้าขนหนูเนี่ย ส่วนใหญ่เลยเนี่ยจะถูกจับต้องโดยเฉลี่ยประมาณประมาณหกครั้งนะครับผ้าขนหนูนั้นถึงจะถูกซื้อไป นั่นแปลว่าสมมติว่าเราเป็นคนซื้อมาเนี่ยก่อนหน้าเราเนี่ยจะมีคนสัมผัสมาแล้วไม่น้อยกว่าหกครั้งนะครับโดยเฉลี่ยฉะนั้นเขาก็บอกว่า ผ้าขนหนูนะเป็นอะไรที่คุณจะต้องซักก่อนใช้นะเสมออะไรประมาณนี้ห้ามใช้ตอนซื้อมาแล้วใช้เออก็เป็นข้อมูลที่ตลกดีนะครับ แล้วเขาก็บอกว่าสินค้าบางอย่างเช่น กางเกงชั้นในผู้ชาย มักจะอยู่ในแพ็กเกจ ที่แน่นหนามักมักจะไม่ได้ให้สัมผัสไม่เหมือนชั้นในของผู้หญิงเขาโอ้ขอบคุณครับพี่อูขอบคุณครับสวัสดีครับพี่อู <laughs> ขอบคุณสำหรับหัวใจส้มครับ ฉะนั้นเขาบอกว่ากางเกงชั้นในผู้หญิงเนี่ยมันจะต้องเป็นสัมผัสนะเพราะว่าว่าผู้หญิงเขาจะพิถีพิถันกว่าฉะนั้นถ้าไม่ได้สัมผัสไม่ได้อะไรขอบคุณน้องอีฟครับ ขอบคุณน้องอีฟวันนี้น้องอีฟไม่ได้ไลฟ์หรอ หรือว่าลงไลฟ์แล้วเอ่ย ขอบคุณมากขอบคุณมากๆเลยครับ ฉะนั้น ถ้าสร้างการสัมผัสได้จะดีนะครับ โดยเฉพาะไอ้พวกเนี่ยพวกสิ่งทอพวกการเมนต์อะไรพวกนี้เพราะมันผิวผิวมันมีผลผ้าผ้าปูที่นอนผิวมันมีผลการสัมผัสมีผล ลงแล้วค่ะหนูนอนดึกมาหลายวันมากๆโอ้สุดยอดมากน้องอีฟเห็นไลฟ์แต่ละครั้งนี่โอ้โหคนระดับหลักพันน่ะ สุดยอดมากๆขอบคุณมากๆเลยรีบนอนรีบนอนพักผ่อนเยอะๆครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ห้าโมงเย็นนะห้าโมงเย็นจะมี ไลฟ์ One Click นะครับมีพี่ปุ๋ยด้วยมี คุณนัทด้วยมีพี่เก๋ด้วยนะครับเดี๋ยวมามาเชียร์กันตอนนั้นก็ได้นะครับ โอ้ครบสิบนาทีแล้วโอเค ก็สรุปแล้วกันนะครับสรุปก็ก็คือว่า จากยุคสมัยที่มันเปลี่ยนไปโฆษณามีบทบาทน้อยลงนะครับการซื้อโดยการวางแผนล่วงหน้ามีคนทำน้อยลงมีบทบาทน้อยลงการซื้อโดยการตัดสินใจหน้างานมีบทบาทมากขึ้นฉะนั้นตัวที่จะกระตุ้นให้เกิดการตัดสินใจซื้อของนักช้อปปิ้งเลยก็คือเรื่องของการสัมผัสนะครับถ้าเราสามารถสร้างการสัมผัสให้เกิดขึ้นได้การสัมผัสรวมไปถึงการจับต้องนะครับการมองเห็นการได้กลิ่นการได้ยินการลิ้มรสทุกอย่างเป็นการสัมผัสหมดเลยถ้ากระตุ้นให้เกิดการสัมผัสได้โอกาสที่เขาจะตัดสินใจซื้อมีสูงขึ้นนะครับแล้วก็ ทริคที่เขาใช้อีกอันหนึ่งก็คือกลิ่นมีพื้นที่พิเศษในสมองของเรานะครับกลิ่นเนี่ยมันจะ มันจะจำไป พี่อูบอกพรุ่งนี้ไปฟังขอบคุณครับขอบคุณครับพี่อูขอบคุณครับ กลิ่นเนี่ยมันจะมีพื้นที่พิเศษในสมองของเราฉะนั้นถ้าเราสามารถเข้าใจถึงการเชื่อมโยงบางอย่างของกลิ่นกับสมองเราได้เนี่ยแล้วเราสามารถสร้างสิ่งนั้นได้เนี่ยมันจะดีมากนะครับสังเกตไหมว่า ในโลกออนไลน์เนี่ย ประสาทสัมผัสด้านกลิ่นมันทำงานไม่ได้เราไม่สามารถส่งกลิ่นได้เราพูดบรรยายกลิ่นได้เฉยๆแต่มันไม่เกิดการเชื่อมโยงได้นะครับฉะนั้น การเชื่อมโยงกลิ่นเนี่ยมันเกิดหน้างานเท่านั้นมันเกิดณบริเวณนั้นเท่านั้นนะครับฉะนั้น สื่อสารไปว่ากลิ่นมันจะช่วยเขายังไงกลิ่นนี้มันจะหอมยังไงสมมุติเราทำเราทำ TikTok เราทำสื่ออย่างเงี้ยสื่อสารไปยูนิมาเต้เนี่ย ชงร้อนๆดมกลิ่นก่อนจะผ่อนคลายยังไงจะสดชื่นยังไงพูดไปก่อนนะครับพอเจอหน้างานปุ๊บเขาได้สัมผัสกลิ่นนั้นมันจะเกิดการเชื่อมโยงกับ memory เขาเลยนะครับ ปุ๊บแล้วเขาจะตัดสินใจเลยว่าเออฉันอยากสดชื่นฉันอยากจะผ่อนคลายฉันต้องยูนิมาเต้ละอะไรประมาณนี้นะครับก็เป็น trick ที่เอามาฝากกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ไลฟ์นี้คงจะรบกวนเวลาเท่านี้สิบนาทีพอนะครับขอบพระคุณทุกๆท่านมากเลยนะครับขอบคุณพี่อุ๊มากนะครับขอบคุณน้องเก๋นะครับคุณซุสโรตีนะครับใครอยากจะกินปลาหมึกน้องเก๋ลองเอาปลาหมึกกลิ่นปลาหมึกไปเชื่อมโยงกับ memory ของเขาก็อาจจะได้นะ ขอบคุณน้องอีฟนะครับน้องอีฟมาอุตส่าห์มากดใจให้ใครสนใจคอนเทนต์ดีๆของน้องอีฟชวน Healthy นะครับลองดูนะครับทุกวันปกติน้องอีฟจะไลฟ์เวลาประมาณนี้แหละประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่มนี้ที่ผมเห็นนะครับแล้วก็เป็นไลฟ์ที่คนดูเยอะมากๆนะครับดูติดตามกันหลายพันคนเลยนะครับลองไปดูน้องอีฟได้นะครับอีฟชวน Healthy นะครับ พี่อุก็เช่นเดียวกันนะครับพี่อุ Feel Great นี่ก็คอนเทนต์ที่พี่อุ ไลฟ์ก็ เปลี่ยนแปลงไปพี่อุไลฟ์หลายช่วงผมเจอหลายช่วงมากเลยนะครับเคยเจอไลฟ์แบบเปิดเพลงให้ฟังด้วยสนุกสนานนะครับลองดูนะครับลองตามพี่อุดูได้นะครับ โอเค น้องจูโดน่าจะออกไปแล้วหรือยังนะครับน้องจูโด เจ เอส พี นะครับพิทักษ์นาคราชนี่นะครับ นาคราชนาคราชเนี่ยนาคราชนะครับพิทักษ์นาคราชก็น้องจูโดนี่ก็จะ ขายเครื่อง ขาย กาแฟอัตโนมัตินะครับ เป็นเหมือนกับ ไปตั้งเครื่องนั่นแหละนะครับเรามีพื้นที่เราก็ติดต่อน้องจูโดนะครับเอาเครื่องไปตั้งแล้วก็ ขายกาแฟ ที่เจ๋งก็คือกาแฟ แก้วละสิบบาทเท่านั้นนะครับแล้วก็สามารถมีได้สาม สามเมนูในหนึ่งเครื่องนะครับฉะนั้นผมว่าน่าจะทำรายได้ได้ดีเลยแหละถ้ามีพื้นที่ สนใจจะตั้งตู้ขายกาแฟติดต่อน้องจูโดเลยนะครับ เจ เอส พี พิทักษ์นาคราชนะครับ โอเค น้องเก๋ซุสโรตีนี่ขายอาหารทะเลของฝากจาก ระจากจันทบุรีไหมจันทบุรีหรือระยอง <laughs> จำไม่ได้อีกแล้ว ประมาณนั้นแหละจันทบุรีหรือระยองแถวๆนั้นแหละครับพวกปลาหมึกพวกอะไรผมสั่งปลาหมึกมากินอร่อย ใช้ได้ อ้าวคุณเนสวัสดีครับมีหน้าถึงนอนดึก <laughs> คุณเนนี่ก็ ก็ เป็นเขาเรียกอะไรดีเป็น Feel Great แรกของผมนะบน TikTok เลยนะครับ เอ่อ iStation เหรอผมอ่านถูกไหม iStation นะ ก็ เอ่อไว้มีโอกาส iStation โอเคนะครับ คุณเนเองเล่าว่าเล่าว่าเป็นแม่บ้านใช่ไหมครับก่อนหน้านี้ทำอะไรนะไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรใช่ไหม ผมก็จำผมก็จำไม่ได้แล้วว่า โปรไฟล์ แต่ปัจจุบันเนี่ยเป็นแม่บ้านนะครับ โอเค อ่ะน้องซุสโรตีน้องเก๋บอกว่าอยู่เทศบาลตำบลบ้านแพอำเภอเมืองจังหวัดระยอง <laughs> ขอไปผมจำเป็นจันเรื่อยเลยทำไมไม่รู้ โอเค นะครับ คุณเนก็ตอนนี้ก็ได้มีโอกาสได้ ทดลอง Feel Great นะครับแล้วก็ ก็ทำคลิปทำคลิปด้วยน่ารักดี อ๋อทำงานประกันภัยโบรกเกอร์เมื่อก่อนอ๋อสุดยอดเลยครับ เป็นประกันภัยใช่ไหมครับไม่ใช่ประกันชีวิตใช่ไหมครับเป็นโบรกเกอร์เหรอ บริษัทอะไรพอจะพอจะเอ่ยได้ไหมครับ แต่มันก็ไม่ได้ทำแล้วเนาะ ประกันวินาศภัยอ๋อมีหน้า บุกเขาเรียกอะไร เขาเรียกอะไรนะ friendly ภาษาไทยมันใช้คำว่าอะไรนะ อะไรนะ เอ่อ friendly อ่ะ <laughs> ไม่อยู่ดีนึกไม่ออก friendly มันใช้คำว่าอะไรวะเดี๋ยวนะเอ่อ เฮ้ยนึกไม่ออกเฉยเลย อ่านั่นแหละดูเป็นคน friendly เป็นคน friendly มากๆ เป็นคน ทำไมนึกคำภาษาไทยคำนี้ไม่ออกเดี๋ยวนะ ไม่ได้สิ friendly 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 แปลไทยว่าอะไรนะ <laughs> เออช่างมันเถอะ <laughs> นึกไม่ออก เออตายละ friendly มนุษยสัมพันธ์เออเป็นคนมีมนุษยสัมพันธ์โอ้ยทำไมนึกคำนี้ไม่ออก เออโอเค อยู่สีลมเหรอครับอ๋อ โอเค คุณเนฟทานแล้วเป็นยังไงบ้าง Feel Great นะครับ มาเต้ชอบไหมครับทานแล้วรู้สึกผ่อนคลายผ่อนคลายไหมคุณเนทานร้อนหรือทานเย็นเอ่ย เพราะว่าจริงๆอยู่ในมาเต้มันทานได้ทั้งร้อนและเย็นนะผมก็มีบอกไปว่าเออได้ทั้งอยากจะให้ลองทั้งแบบร้อนและแบบเย็น ดีค่ะดีมากโอ้ขอบคุณครับน่ารักน่ารัก ช่วยให้หลับ เอาจริงเหรอ <laughs> หมายถึงมาเต้นั่นเหรอ ช่วยให้หลับหลับง่ายขึ้นเหรอครับดีจัง ตอนแรกยังกลัวว่า ว่าไอ้ความความมีคาเฟอีนของมันเนี่ยจะจะทำให้นอนไม่หลับอะไรเงี้ยนี่คุณเนมายืนยันว่า นี่ช่วยให้หลับขึ้นเมื่อก่อนนอนไม่ค่อยหลับ ดีจังเลยนะครับดีจังเลย ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณ ช่วยไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ใช่อ่าตัวนี้ชัดเจนนะครับคนกินมาเต้นี่จะทำ fasting ได้ยาวขึ้นจริงๆนะครับแล้วหลายคนก็บอกว่า ซองเดียวเนี่ยนะแทนอาหารเช้าได้จริงๆหรอแล้วจะไม่หิวหรอโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่หลายๆคนพอได้ลองเราก็รู้เลยว่าเออยูนิมาเต้มันช่วยเรื่องนี้ได้นะครับมันช่วยทำให้เราทำ fasting ได้ยาวขึ้นจากตอนที่นอนเนี่ย เเราไม่ได้มีเราไม่ได้กินอะไรที่ไปกระตุ้นอินซูลินฉะนั้นร่างกายไม่มีอินซูลินระดับอินซูลินต่ำมันก็จะ ทำให้เราดึงคือร่างกายเราต้องใช้พลังงานตลอดเวลาถึงแม้เราจะนอนนะครับ หัวใจยังเต้นอยู่ปอดยังทำงานอยู่ตับไตยังคงกรองของเสียอยู่ประมาณนี้ฉะนั้นยังคงต้องใช้พลังงานตลอดเวลาสิ่งที่ร่างกายจะได้พลังงานในตอนที่นอนหลับเนี่ยก็คือจากพลังงานสะสมที่เราเก็บไว้ก็คือไขมันนั่นเองนะครับก็จะดึงไขมันมาใช้เป็นพลังงานฉะนั้น ช่วงตอนนอนเนี่ย ฝรั่งเขาเลยเรียกว่าช่วงนี้ว่าช่วง fasting นะครับช่วง fasting ร่างกายเราจะมีสองช่วงคือช่วง feeding กับช่วง fasting feeding ก็คือช่วงที่เรากินนั่นแหละเราให้อาหารมันก็คือช่วง feeding ช่วง fasting ก็คือช่วง ถ้า รากศัพท์จริงๆเนี่ยในคำว่า fast เนี่ยไม่ได้แปลว่าเร็วอย่างเดียวนะครับอย่างเช่น พวก น็อตไขควงอะไรที่ทำให้มันแน่นเนี่ยเราก็เรียกว่า fastener ด้วยนะครับเป็นอุปกรณ์ยึดเกาะอุปกรณ์ที่ทำให้มันเกิดการแน่นเกิดการ ก็เรียกว่าอะไร แน่นขึ้นอ่ะกระชับขึ้นอ่าประมาณนั้นกระชับขึ้นฉะนั้น fast เนี่ยก็แปลว่ากระชับได้ด้วยนะครับฉะนั้นช่วง fasting ก็คือช่วงที่ร่างกายเราอ่ะกำลังเอาไอ้สิ่งที่เราเก็บสะสมเนี่ย เบิร์นมันมาใช้เป็นพลังงานเราก็เลยจะกระชับขึ้นนะครับพอตื่นเช้ามาคนส่วนใหญ่ก็จะกินอาหารที่มันมีแป้งคาร์โบไฮเดรตขนมปัง ข้าวต้มโจ๊กปาท่องโก๋อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งแน่นอนแหละพอกินแป้งเข้าไปมันก็จะไปกระตุ้นให้ร่างกายผลิต อินซูลินพอมีอินซูลินเมื่อไหร่นั่นแหละครับร่างกายมันจะหยุดการ fasting ทันทีหยุดการเผาไขมันทันที มื้อเช้าฝรั่งก็เลยเรียกว่า break break fast นะครับ breakfast หรือ break fast นั่นแหละก็คือหยุดการ fasting ละเป็นช่วง feeding นะครับฉะนั้น ถ้าเรามี ภาวะดื้ออินซูลินนะครับร่างกายเริ่มไม่ไวต่ออินซูลินละเริ่มไม่ตอบสนองต่ออินซูลินเมื่อไหร่นะครับนั่นแปลว่าเราอาจจะกินอาหารที่มันกระตุ้นอินซูลินบ่อยเกินไปฉะนั้นการทำ fasting เนี่ยก็เลยจะทำให้ ภาวะดื้ออินซูลินค่อยๆดีขึ้นไวต่ออินซูลินมากขึ้นคนที่เป็นเบาหวานก็จะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นนะครับร่างกายจะใช้พลังงานจากน้ำตาลได้เร็วขึ้นนะครับน้ำตาลก็จะไม่ค้างอยู่ในกระแสเลือดมากเกินไปนะครับโรคเวลาน้ำตาลอยู่ในกระแสเลือดน้ำตาลก็ก่อให้เกิดการอักเสบทั่วร่างกายไปอักเสบอวัยวะไหนก็จะเป็นโรคเหล่านั้นนะครับไปอยู่ในไตเนี่ยก็ไตก็จะเริ่มเสื่อมนะครับไปอยู่ในตาอ่ะก็เบาหวานขึ้นตาจอประสาทตาก็จะเริ่มมองไม่เห็นอะไรประมาณนี้นะครับ น้ำตาลมีความข้นด้วยนะครับทำให้เลือดเราข้นด้วยมันก็จะทำให้ปวดไมเกรนปวดหัว ปวดประจำเดือนมากขึ้นโน่นนี่นั่นคือสารพัดสิ่งอย่างเลยจากภาวะดื้ออินซูลินอย่างเดียวนะครับฉะนั้น นอนก่อนนะคะง่วงแล้วอย่านอนดึกครับผมอร่อยทั้งสองอย่างโอ้ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ ดื่มยูนิมาเต้กับน้ำอุ่นตอนเช้าดีมากค่ะแนะนำโอ้ขอบคุณมากๆเลยครับโหอยากก๊อป อยากก๊อปเอาไว้จังเลย <laughs> ไม่เป็นไรยังไงผมไปไลฟ์ผมเอาเอาไลฟ์นี้ไปโพสต์อยู่แล้วขอบคุณมากๆเลยครับคุณเนขอบคุณมากๆที่มาเป็นเขาเรียกอะไร testimonial ให้ขอบคุณมากครับยังไงเดี๋ยวลองดูผลลัพธ์ Feel Great กันอีกทีนึงว่า สัดส่วนลงไหมน้ำหนักลงไหมถ้าสองเดือนถ้ามีโอกาสใช้สองเดือนดูผลเลือดจะยิ่งว้าวนะครับ ขอบคุณมากคุณเนพักผ่อนเถอะครับขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณที่มามาไลฟ์ร่วมกันขอบคุณมากครับ โอเค อ๋อน้องพริมเหรอ สวัสดีครับน้องพริม ไม่ได้เจอน้องพริมนานแล้วเหมือนกันนะสบายดีนะครับ โอเค ขอบคุณน้องแนนกดไลค์ให้ตลอดเลยขอบคุณมากๆครับ คุณสุริยาฟ้าใสแอบโอ้พวกเรามากันเยอะนะนอนดึกกัน <laughs> นอนดึกกันเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> สงสัย น้องพริมพรุ่งนี้อย่าลืมเข้ามาดูไลฟ์นะครับตอนห้าโมงเย็นเนาะ One Click Digital Marketing นะครับห้าโมงเย็น คุณสุริยาฟ้าใสด้วยนะครับเรียนเชิญนะครับสวัสดีครับ เวลาเวลา TikTok มันเป็นหน้าจิ๋วๆเนี่ยผมจะจำไม่ได้นะยิ่งเห็นชื่ออย่างเงี้ยคุณสุริยาฟ้าใสผมรู้ว่าว่าผมรู้จักนั่นแหละแต่ผมจำชื่อไม่ได้เพราะผมไม่เห็นหน้ามันจิ๋วมากนะ รับทราบค่ะ ตื่นเข้าห้องน้ำอ๋อโอเค <laughs> โอเค โอเคไม่ได้นอนดึกกันเนาะเราแค่ตื่นมาเข้าห้องน้ำกันโอเค อ่ะงั้น ไปพักผ่อนกันเถอะครับ <laughs> ดึกละ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆขอบคุณทุกๆท่านมากๆขอบคุณคุณเนขอบคุณน้องพริมขอบคุณคุณสุริยาฟ้าใสขอบคุณน้องแนน ขอบคุณน้องเก๋นะครับขอบคุณ น้องจูโดขอบคุณพี่อุขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับที่มาอยู่ร่วมกันขอบคุณท่านใหม่ด้วยนะครับท่านใหม่ใครที่ ยังไม่ได้ตามกัน กด follow ไว้หน่อยเนาะแล้วเดี๋ยวผมลงไลฟ์แล้วผมจะไป follow กลับนะครับก็ ช่องนี้มีเรื่องของสุขภาพมีเรื่องของวิธีคิดมีเรื่องของการแชร์ เรื่องของสิ่งที่ได้จากการอ่านหนังสือนะครับผมอ่านหนังสือทุกวันก็เลยเอามาแชร์ทุกวันนะครับ ก็ติดตามกันไว้นะครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากๆฝันดีทุกท่านใช่ครับพี่อุฝันดีทุกท่านเลยนะครับสวัสดีครับ